ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้าทางอำเภอกุดข้าวปุ้นมาเบิ่งรถนะครับ นี่ครับ ลองรถเกี่ยวไปแล้วนะครับผม เข้ามาใหม่สองคันครับ Dc70 ปี 58 กับปี 60 ครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งปี 58 ก่อนนะครับ ตู้บ่แตกบ่ร้าวครับผม รูเลอบ่มีรูนะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้ มันมีหม่องแตกหม่องร้าวพอนะครับ นี่ครับ เครื่องเกียร์บ่เคยแกะครับคันนี้ คันนั้นก็บ่เคยครับ ลองรถครับ พาลูกค้าลองรถนะครับผม เป็นปี 60 ครับ ชั่วโมง 1,600 ชั่วโมงครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ แม็กใหม่สองข้างครับคันนี้ ระบบใช้ได้ทุกจุดนะครับ ดูสวยๆเลยนะครับ เกียร์ก็บ่เคยแกะครับ อันนี้นะครับ เพิ่นกำลังเบิ่งนะครับผม คันนี้เป็นรถปีชุดปี 60 นะครับ รถสภาพเดิมเลยครับ แน่นอยู่เด้อพ่อ
มันเป็นตะขอขาด
ฝืนแล้ว ขั้นมอนลอยๆ เหี่ยพู้นแหล้ว
โอ้ ใส่กองมัน
ใหม่ๆ อยู่
กองมันยัง เอาเหี่ยบ่ออก เกิดเป็นกาจนตาย
แม่นครับ มันจิ้มออก
ตรงว่ากาเกิดขึ้น มันบ่มีขี้ดินกิน มันก็ตายแห้งอยู่นี่
70 มันมักขึ้น คันล้างบ่เกลี้ยงมัน คันล้างบ่เกลี้ยงมันมักขึ้น
บ่มีผู้ล้างเกลี้ยงนะ รถอันนี้หลายบ่นะ
แม่น
ล้างเกลี้ยงนี่ก็หมางเป็นสิบตอนมันก็หมาง
บ่เห็นไผล้างเกลี้ยงดอก แม่นอยู่
นี่ถือว่าเกลี้ยงแล้วเด้ เราพอใหญ่แล้ววะ
โอนไปใส่ฝาตู้แบบขั้นนั้นนะ อันผมเปิดให้เบิ่งหน่อย ฝาตู้ใส่แบบของผม
ครอบแคบนี่มีเบิด
นี่ครับ
มีครับมี ประกาศยังครบเบิด
อันนี้เห็นว่าเงิน
บ่ได้ประกอบว่าในเฮ็ดหยัง
ก็จะใส่อยู่รถเพิ่งมานี่ล่ะ
สายหูสายผ่าน
อันนี้งามอยู่ อันนี้สบาย แต่เบิดปี คนแน่นผมบ่ได้เปลี่ยนเด้อ 2 ปีเบิ่ง
เอามันสายผ่านมันไป มันต่างนี่มันเบิดปีมันบ่โต
มันอันนั้น มันสิอยู่นำมันนะครับ ตึงสายพานนะสำคัญ
ความหนึ่งสอง เกี่ยวเกี่ยวอย่างเครื่องเขา
เราขากำลังเบิ่งนะครับ เพิ่นมาสองมื้อครับ เมื่อวานเพิ่นก็ขี่มารถมาเบิ่ง เดี๋ยวพาลูกชายมาเบิ่งนะครับ ท่านใดที่มองหา 70 กระสอบอยู่ก็นี่นะครับ ยังอยู่คันหนึ่ง 58 ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0615653828 ครับ คันนี้ก็สภาพสวยกันครับ ชั่วโมง 2001 ครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เช็ครถให้ลูกค้าก่อน ท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนำนะครับ